เออ
ได้พอไปได้เมา
ส่วน <laughs> โอ้มามา
รับงานแล้วโยน
ปาด
แล้วแต่มือ แล้วแต่มือเหมือนได้
ตัดหญ้าแล้วแล้วคือคักแถวะ
ได้ขาแม่มันยังยาก
เอ้ยตีตัดหญ้าแล้วเรียบร้อยละ ปูสารลงลูกแม่ตำบักทั่ว พอดีเลย
ม่วนเดี๋ยวไปเห็นกินมืออื่น
มันก็เล่มอันนั่นให้แม่ พอดีเห็นแม่ไปเกี่ยวฝ้าวมันไข่
เพื่อนเขาโทรมาขึ้นด้วย
เออ
ธรรมดาเลย
ใครล่ะ นอนยังนอน
ปูสารลงแม่สิตำบักทั่ว
อะไรง่ายๆเลย
ยังไงบอกมา
ปุ่นอยู่ข้างใน
นอนเครียดหยังเครียดซื้อเลขไว้ครับ
<laughs> เขียนสื่อเลขบ่ได้เว้าคือเนาะ
แม่นตลอด
ยามกูซื้อมันบ่บาทมันเฮ็ดมาหยังตุ้งแต่งแกงอยู่หั่นน่ะ
เสียหาย
เออจมให้อีกติเขาเฮ็ดมาตัวเขาได้เบอร์ให้แล้ว
บ่เอาแล้วพี่ตับแล้ว
โอ้
สิขาหอดฟองก็จะหายเว้ย
นั่นล่ะให้เรานอนดีดีแล้ว มันว่าจั่งซี้ล่ะ แม่แม่จ๋าคือสั่งแม่เอาไข่แม่คือเอานี่ เอาหยังก็ได้ตัวเดียวเราก็จม เมื่อคันเราจมมึงก็เงียบรับฟังลมเข้าท้องเราเราเมื่อยเราก็เซาจมข้อยว่า
ผู้ใด
มึงอย่าไปเถียงเลาหั้นดอกอีพิมพ์มันว่า
ขึ้นเราขึ้นดาวอะลวกข้างในอะไรเงินไม่มีไหมล่ะ
อืม
ใช่แล้วว่า
มีนอนจานบอกกินนอน
เราจมไปหลายหลายเราเมื่อยเราก็เซาจมเองเลา
โอ้ยคิดตับ หัวซ่าหยัง
มีสิทธิ์แค่รับฟังซื่อซื่อปล่อยเลาหั้นตั่วแม่ว่า
ซื้อเลขบ่ได้ต้น
เลยเครียดตินี่น้องบีสิตำบักถั่วปีพี่น้อง
ซื้อเสียเงิน
ว่ากูด่าหลานว่าเฮาด่าหลาน
เอามีบักถั่วนี่เด้
นี่ต่อยต่อให้
เนี่ย
ตำบักถั่ว
เออตำละเอาอันนั้นมา
มากเลย
เออพอดีบีบ่เอาไข่มาเบียวนี่มา
ต้ม
ว้าว
เอาหมอลงมาในลูก
เอามาอุ่นแม่ลูกเอามาอุ่นแม่
นี่อุ่นอันนี้ เดี๋ยวสิตำบักถั่วปี
พอเมาอยู่ไสลูกว่าแต่พอเมา
อืมว่าแต่พอเมาติแต่ไผล่ะว่า
ไอ้นวดแล้วไปสอบจุบาท
บ่เออแม่แล้วสิอุ่นไก่ตั้งแต่มื้อตาเอามาพู้นนึกว่ามันหมดแล้ว อยู่เรือนจนหมด
เอาคือบ่ว่าเดี๋ยวว่าไง
อิหยังล่ะ
บ่ดี
ป้อนหยังกัน
บ่ดีล่ะ
กินของ
กินไหมเห็นไหม
ไม่กินไม่กี่โต๊ะ
อืม
บ่ดีหรอก
อืมนี่จะอันนั้น
ตำบักถั่วปีเปิดแฟลชนะมันมืด
พ่อครับ
ตำบักถั่วปีพี่น้อง
พ่อพ่อ
ผู้ใดก็มีแต่ว่าพอเมาพอเมาบ่มีผู้อยากออกมาหา
เอาออกมา
เว้าไปออกมาพ่ออยู่บ่ซั้นแหม
ว่าอยู่ไส
เออ เขาออกมาอยู่บ่นั่นน่ะ
เอ้อปวดแขนเดี๋ยว
อยู่กันซากันเบิดประเทศ
เขาไม่จักสีแล้วนะไม่จักสีแล้ว
อิหยัง
ไม่สีอร่อย
มะเขือเทศ เอ้ออีอ้วนมันก็ฉลาดเก็บมะเขือเทศอยู่ตลอด
แล้วแบบว่า
มันเอาหน่วยขาว
กินโดนเนาะ
แล้วแม่ก็บอกว่าให้เก็บให้เก็บ
โอ้ยมันสิสุกกับปานเนาะสุก
จักแล้ว ส่ำนี้ล่ะ
มันทุกคืนแล้ว
ตัวนี้มันสุกก็ได้ติดไว้หลายมือเลย
อย่าเอามันเละหลายบีบ่กิน
โอ้มันงามมา
แม่นเนื้อมันเนียนมึงติล่ะบักหุ่ง
มันกู้เลย
มันแน่เลย
ว่า
มันก็
อันนี้พอใส่อะไรบ้าง
มันหยังมันจะรสดีอะ
ทำไมมันอร่อยจัง
มันก็รสดี
เอาเอารสชาติใด
กินกันเนาะกิน
รสชาตินี้เนาะ
หวาน
หลายดอก
บ่เอาเลย
ก็เอาหวาน
หน่อยมันจมเขาก็แห้งเลยผักตัวที
อ้ายปวดแขนพริกแห้งเด้อนี่ใส่พริกแห้งพี่น้องใส่พริกแห้ง
เออมันออกธรรมดาก็
แม่มะกอกคือเป็นแบบนี้
บักกอก ไอ้แม่เอาเข้าตู้เย็นได้แม่บ่ได้แช่แข็งป๊าดอื้อ
เอาเอาเอาแม่แม่มาเอาแม่
อ้าว ถ้ารู้อยู่
มาเร็วมันไม่เอาอยู่บ่
สามมือ
ผู้ใด
อืม
เอาแล้ววันไหนมาเอาซะบ่
บ่แม่นอันสูบก็มีดมันเฮียแม่เก็บ
โอ้
เอาพ่อจ๋าคือ
น้ำเก็บตั้งแต่
เอาปะ
บอกว่า
หน้าไอ้กุนฮอดหน้าพ่อใหญ่อันทัก
วางเอาเอา
สูบแล้ว
อืม
ตรงจับ
แล้วตอนเรามาขี่รถน้ำก้นข่อยไม่บอก
ปลาร้า
เบิดขวดเลยไหม
มัน
หมดพอดี
แต่ถ้าข่อยอันเก็บน่ะเราบ่ฮู้ดอก
เอ
มันดอกไข่แดง
อว่าสิตำแต่เมื่อวานบ่ได้ตำ
เอาพริกหน่อยมาปลูกอยู่
เบี้ยผักนั่นเด้พ่อ
พริกหน่อยนี่
เบี้ยผักที่นั่นย่าเอามาให้แม่อยู่ไส
ไม่ใส่
พริกหน่อยว่าแบบผู้ใดบอกจำบอกมาว่าบอกไม่เอาเลย
อืม
ตายเลยไม่น่าหรอก
ไปแล้ว
มาพี่น้องบัดนี้มาเทลงเลยพู้นน่ะอู้ย
เดี๋ยวนี้
เกี่ยวมือ
น้องบีตำพริกแห้งพี่น้อง
เลิกมันเลิก
ใส่พริกแห้ง
ลม
แต่ของห้องโขกทำนี่อยู่แล้วนะมัน
ลดลงบ่ได้ อืม
ว้าว
เราก็ได้เกี่ยวมือ
เรียนเมียเด้อ
ตาแซ่บบ่พู้นน่ะ
เรียนเมียบอก
ทำนิ่งนะ
อันเมียบอกเด้อ
แล้ว
นี่เขาเอิ้นหยังก็แม่ บักทั่วปี
ตัวฮอลแลนด์
แม่นบ่
อืม
ตำบักทั่วปีมื้อนี้พี่น้องพู้นน่ะน่ากินบ่
บักตัวฮอนแลนด์ทางใดลูก
น้องบีใส่เป็นพริกแห้งเด้นี่ ใส่พริกแห้ง อันนี้ก็จะเป็น
นี่จังฮอนแลนด์
นี่บักฮุ่งฮอลแลนด์เดี๋ยวรอไก่อยู่ไก่กำลังสุก
มันบ่มีเม็ดเหรอ
เอาบ่มีเหรอแม่เอาทิ่มกับเม็ดมัน
ไก่กำลังสุก เอาโคกไปล้างลูก เดี๋ยวเรามากินข้าวนำกันตำบักทั่ว
อืมอืม
ตำบักทั่วพร้อมแซ่บๆสุกไป นี่
อุ่นไก่ปูยาแซ่ตู้ไว้พี่น้อง
อุ่น แช่ตู้ไว้
เลี้ยง ปูยาตั้งแต่มื้อวันพุธ
แต่เข้าเจ้าเลี้ยงเพิ่นเลยหักให้พ่อใหญ่มา มันมันสิสุกอยู่ดอกตัวนี้เนาะตัวอันแดงเบี้ยวออกแม่นบ่
นี่ละตัวแดง
บ่ บ่หั่นครึ่งอีกอืมพอเราคุ้ยออก ตัวน้อยก็สนแล้ว สนเข้าแล้วเรียบร้อย
เอาอันนั้นฟานมาแน่ลูก
แบบอยู่หน้าเบิดมือเลยมีเน็ตอะ
พุ่นน่ะ
อืมปากไหล
โอ้ยมึงนอน
นอนนอน
เด้อหนาวปานใดก็ลงเนาะ
หนาวบ่หนาวบ่ได้เกี่ยวได้
มันทำ
บ่
กล้วยมัน
อะไร
เฮ้ยมึงเห็นหยังนั่นน่ะเฮ้ยสิออกลูกวิมไปต้องเอาแม่นั่นอุ้ยทั้งแม่ทั้งลูกเลยมันสิออกเอ้ย
เอาที่เขาไปขอไปพ่อใหญ่บ่ล่ะ
เอาไว้หลังบ้าน มาหอยไว้เดี๋ยวตาเราบ่เห็น
ไส้เดือน
โอ้ก็ใหญ่ไว้ตัวแล้วเนาะ
ถ้าโซนเข้ามันไง
ข้าวเดียว บ่ข้าวเดียวแช่น้ำ
เออเร็วๆเอาไปให้แม่ ไฟเยี่ยว
เอานั่นงุบงุ้มงุ้มต้มไก่เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแม่เราก็สิใส่บักนาวใส่น้ำปลาผงชูรสเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นมกมกปลาไส้กรอกตำถั่ว
ไปไป
แซ่บๆเอาเข้ามา
เอาเข้าไปลูก
เอาเข้าไป
เดี๋ยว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 แม่สิ
โอ้ย
เออ เติมน้ำซะอีก มันสดน้ำ
ไม่สิอันนั้นไป
เอาคนไปดิ
ก็คนละเนาะเฮ็ดเป็นมนุษย์ซะบ่แซ่บๆกับบรรยากาศของเฮาเนาะพี่น้อง มากินข้าวนำกัน อยู่ทงอยู่ท่าพ่อคุยกับลุงอันอยู่
ยังบ่เห็นอยู่กับ
บ่เห็นแล้วตองไว้บ่
ว้าว
ใส่จานเลย เออบ่ได้ตำใส่บีบ่เห็นอีหลีนี่แม่เรามีอีปูดองนำ
อยากกินน้ำขิง
แซ่บๆไปบรรยากาศเนาะพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ว่าแม่อยู่ใส่ละ
ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำสำหรับคลิปนี้คลิปที่ผ่านมาไปเขาไปกินข้าว
เอาลูก
นี่ได้ไปกินข้าวไว้
ทำไม
ฮะ
มากินข้าว
กินข้าวกินข้าวโอ้โอ้หงายหลัง ขึ้นนั่งข้างเทิงผุนลูกขึ้นนั่งข้างเทิง
ไม่เอา
มา
ไปกินข้าวน้ำกันอยู่ทง
เดี๋ยวแม่ปั้นให้
มานี่
มาพี่น้องกินข้าวโอ้
มากินข้าว
เอาอยู่ทงอยู่ทาง
แซ่บๆกินเลย เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าพี่น้อง ขออภัยคันลงสารเนี่ยจักหน่อยก็ได้ <laughs> เดี๋ยว
เน็ตบ่มี
เน็ตน้องบีนั่นมือใดเดี๋ยวจะลงให้มึง <laughs> มื้อนี้ไปก่อนแซ่บๆน้ำกัน กับเมนูหลายอย่างนี่สวัสดีจ้า